โบราณมากเลยประมาณเหมือนย้อนกลับไปประมาณ80 ปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่ได้เห็นคลิปนั้นแล้วดูแล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเราที่อยู่กันเนี่ย กรุงเทพมหานครของเรานี่มันไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยนะ พี่นี่ก็ทำตะเบอร์วังอลังการเอาซะแบบว่า คิดถูกแล้วที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ยี่ห้อนั้น <laughs> ครับ แล้วก็เลยนั่งดูแล้วก็แบบอย่างวะมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย เห็นข่าวมาคร่าวๆครับแต่ว่า น่าจะช่วงที่มีกระแสกันเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ผมไป ต่างจังหวัดครับไปถ่าย ภาพยนตร์นะครับแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งได้ดูเมื่อกี้นี่แหละนะครับเพื่อ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วที่เขาพูดถึงกันเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ ยังหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าเหตุผลว่าทำไม แบรนด์โทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะครับเขาถึงใส่เราขนาดนี้นะครับทั้งที่ ผมมั่นใจว่า เป็น โทรศัพท์ของเขาเนี่ยเป็นวัตถุนิยมที่เด็กวัยรุ่น ตอนต้นตอนกลาง ตอนโต วัยรุ่นวัยทำงาน ใช้มันเป็นวัตถุนิยมบางอย่างเพื่อเป็นเป้าหมายของชีวิตด้วยซ้ำบางคน ผมเคยดูคลิปของพี่พิมพ์ลี่พาย แล้วเขาไป เหมือนไปให้ อะไรกับผู้หญิงที่ทำงานเกี่ยวกับ งานกลางคืนอะไรแบบนี้ครับแล้ว เขาถามว่าอยากได้อะไรหลายๆคนก็อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้เงินสดอยากได้มอเตอร์ไซค์ก็มี แต่หลายๆ คำตอบมีโทรศัพท์ยี่ห้อนี้อยู่นะ คือไม่เอาเป็นเงินด้วยอ่ะ ลำบากนะแต่ไม่เอาเป็นเงินแต่เอาโทรศัพท์ยี่ห้อนี้ อะไรแบบนี้คือ เป็นทำให้โทรศัพท์ยี่ห้อนี้กลายเป็นวัตถุนิยมของ ของคนไทยหลายๆคนของ น้องๆหลายๆคนเลยด้วยซ้ำไปที่ถ้ามีแล้วจะรู้สึกโก้รู้สึกเท่อะไรแบบนี้ในยุคหนึ่งเลยคือตอนนี้มันเบาลงแล้วล่ะ ผมไม่แต่ผมตกใจเหมือนกันที่เขาดีไซน์โปรโมท สินค้าใหม่เขาได้โหดเหี้ยม และทำร้ายจิตใจคนไทยขนาดนี้นะผมไปตั้งตามดูคอมเมนต์ส่วนใหญ่ 80-90% เนี่ย ก็มองว่า เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับรวมถึงก็มี อีกไม่กี่คน <laughs> ไม่เยอะหรอกนะฮะที่เขา เป็นสาวกของแท้มั้งนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาก็ตั้งใจทำแนว loft ไงแนวแบบ 80 90 ไงก็เลยอยากจะสวนกลับไปว่าแล้ว ไอ ตอนที่ประเทศเราย้อนกลับไป 80 90 ปีมันมีโทรศัพท์ยี่ห้อนี้หรือเปล่า ซึ่งในตัวคลิปนี่ก็เห็นชัดเจนว่ามีโทรศัพท์ยี่ห้อใหม่รุ่นใหม่กันมาขนาดนี้แล้วเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคผมพูดประมาณนี้แล้วกันนะว่ารู้สึกว่าแบบแปลกดีแต่ว่าเรื่องราวที่วันนี้เนี่ยไหนๆก็พูดถึงเทคโนโลยีแล้วนะครับก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องของโซเชียลมาท่านฟังนะครับเขาบอกว่านะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยที่มีการติดต่อกันผ่านช่องทางออนไลน์มีการเชื่อมต่อกันเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตอะคุณมันขึ้นไปในความเร็วระดับสูงมากๆที่เราจะสามารถ generate ผมชอบเรื่องเทคโนโลยีนะแล้วคุณเชื่อไหมว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตในยุคนี้ครับสามารถที่จะ ทำได้แล้วนะกับการที่ generate ภาพคนเต็มๆหนึ่งคนน่ะขึ้นมาเป็นโฮโลแกรมอะความเร็วของอินเทอร์เน็ตอะสามารถทำได้เบอร์นั้นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีบางอย่างหรือว่า สิ่งที่ทำน่ะจริงๆมันทำได้แล้วด้วยแต่ว่ามูลค่าในการทำมันสูงเกินไปจนไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับ โซเชียลหรือว่าระบบเครือข่ายเนี่ยรวดเร็วทันใจจนสามารถที่จะทำทุกๆอย่างได้เหมือนคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารกันได้อย่างแบบเป็นการสื่อสารสองทางที่เยี่ยมมากๆแล้วนะครับซึ่ง ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เราก็จะนึกถึงว่าตอนที่เราใช้โซเชียลกันใหม่ๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคุณก็เลยแบบ เดี๋ยวนี้นะฮะ หลายๆแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเขาจะมีฟังก์ชันย้อนอดีตคุณ แล้ว <laughs> ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นครับอ่ะสีฟ้าก็ได้ตัว F นะครับเขาก็มี ฟังก์ชันหนึ่งนะที่จะขึ้นอยู่ แจ้งเตือนอยู่ด้านบนของคุณตลอดเลยว่า เมื่อ10 ปีที่แล้ว รูปเป็นแบบนี้เราเคยโพสต์รูปนี้ไว้อะไรแบบนี้ มันก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูเหมือนสมุดบันทึกเราได้นะในยุคนั้นซึ่งแน่นอนว่าชีวิตคนเราเนี่ยก็พบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะเราก็เห็นตัวเองในหลายๆปีก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าเจ๋งดีเหมือนกันนะ ล่าสุดเนี่ยนะผมเปิดดูใน เนี่ยแหละแอปสีฟ้าของเราเองแล้วผมก็ได้เห็นรูปตัวเองเนี่ยตอนที่กำลังออดิชั่นเข้ามาตอนที่กำลังจะ เป็นนักแสดงเรื่องแรกสุดนู่นเลยนะ Love Sick อะครับเราได้เห็นว่า ตัวเองเนี่ยมีสิ่งที่ ไม่น่าทำเหมือนกัน คือพอเราย้อนกลับไปรูปนั้นใช่ไหม แล้วเราก็คลิกรูปนั้นพอคลิกรูปนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถกดย้อนไปได้ว่าไอ้ช่วงนั้นน่ะเราโพสอะไร ผมเพิ่งเห็นตัวเองเหมือนกันนะว่าผมมีการโพสแบบ มีพร่ำเพ้อด้วย <laughs> เขาไม่รักเราแล้ว คืนนี้อกหัก อยาก drinking water <laughs> เพิ่งเห็นตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองก็มีมูดนั้นเหมือนกันซึ่งผมไม่รู้ตัวเลยนะ ผมไม่รู้ตัวเหมือนกัน เนี่ยว่าตอนนั้นเนี่ยผมโพสอะไรแบบนั้นไปได้ยังไงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความเหลิงเพราะตอนนั้นน่าจะเป็นช่วง เป็นดีเจด้วยคุณและดีเจเนี่ยผมจัดรายการตอนนั้นนะดีเจในแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเป็นแนว talk ที่เราจะพูด1ชั่วโมงเต็มๆนะเราจะพูดอย่างเดียวเลยจะไม่มีการเปิดเพลงเปิดอะไรเราไม่ใช่ดีเจคลื่นแบบนี้แต่ว่าเป็นดีเจที่เป็นแนวทอล์กโชว์หลายๆคนเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วก็พูดคุยกับเราได้ด้วยการพิมพ์แชทใส่เราและเราก็พูดคุยกับเขาตอบโต้กันได้เล่าเรื่องราวนู่นนั่นนี่แล้วยุคนั้นน่ะมันฮิตมากคุณแล้ว ด้วยความที่มันฮิตมากมันก็จะมี เขาเรียกตัวเองว่าดีเจนะดีเจที่หลากหลายรูปแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็น รูปแบบแนวทอล์กมากนะครับใครจะ จริงๆมันจะเริ่มต้นมาจากถ้าคนดังๆก็พี่มะตูมเนี่ยนะครับก็เคยเป็นดีเจที่แอปพลิเคชันที่โด่งดังมาก่อนอย่าง Camfrog นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับไปหาข้อมูลเอานะครับหรือใครหลายๆคนเนี่ยก็เคยผ่านอะไรตรงนี้มาก่อนดีเจปริมคุงที่เป็นยูทูบเบอร์ก็ทำงานร่วมกันกับผมนะ F นะครับหรือว่าคนที่เป็นระดับเฮสมัยนั้นเนี่ย BVM นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในยุคเดียวกันก็จะคุ้นๆเนี่ยชื่อนี้อยู่เหมือนกันครับซึ่งหลากหลายมากหลายๆคนเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ผมก็เลยเฟ้นหาครับเฟ้นหา character ของตัวเอง แล้วจะเป็นผู้ชายมานั่งพูดอย่างเดียวเนี่ยมันเยอะไปหมดเลยครับมีผู้ชายอยู่ในนั้นมี 30-40 คนจะทำยังไงให้เราขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆได้ก็เลยคิด character ครับเป็น character ของคุณยายครับ เราดูตลก และเราเห็นว่ามีตลกศิลปินตลกท่านหนึ่งทำเสียงคุณยายได้และเราก็รู้สึกว่าเราลองทำตามเอ้ย เราก็พอทำได้นี่นะ นะครับเราก็พอทำได้นี่นะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราก็คิด character ขึ้นมาเป็นยายลำไยและ account ของผมจะเปลี่ยนเป็น ดีเจคิมลำไยเลยนะก็คือ เป็น character ที่จะเอาตัวเองเนี่ยตัวคิมเนี่ยนั่งคุยกับคุณยายคนหนึ่งที่ชื่อลำไย นั่นเองนะครับด้วย character ของคุณยายเนี่ยทำยังไงให้มันโดนใจวัยรุ่นล่ะเพราะว่ามันแอปนั้นเนี่ยมันเป็นทำมาจากของ Garena ที่ตอนนี้กลายไปอยู่ของกาเทนเซ็นแล้วนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันเกมเพราะงั้นคนส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยประมาณ 70-80% เนี่ยเป็นผู้ชาย และเป็นเด็ก วัยรุ่นกำลังห้าวเป้งด้วย ก็เลยทำให้แบบ เราต้องคิด character ว่ายายเฉยๆเนี่ยจะคุยได้ไงยายก็ต้องทะลึ่ง พอยายจะต้องทะลึ่งเนี่ยพื้นฐานเองผมไม่ได้เป็นคนทะลึ่งขนาดนั้นนะก็เหมือนผู้ชายทั่วไปนะครับถ้าอยู่กับเพื่อนผู้ชายก็พูดทะลึ่งตึงตังกันได้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ทะลึ่งขนาดนั้นเราก็ไป research ไปหาข้อมูลไปดูตลกคาเฟ่ที่เขาพูดกันอะไรกันยังไงแล้วก็ซึมซับ อะไรบางอย่างนะเมื่อก่อนเนี่ย character ของยายลำไยคือจะทะลึ่งตึงตังมากแล้วก็ เหมือนพอมันจัดรายการทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ มันก็เริ่มตันพอเริ่มตันมันก็เริ่มกลืนพอเริ่มกลืนมันรับเรื่องทะลึ่งมากๆมันก็เหมือนเราอ่ะกลายเป็นคนทะลึ่งไปโดยปริยายหมายถึงคำพูดคำจาที่ทะลึ่งนะแต่ตัวจริงการไปทะลึ่งกับบุคคลอื่นนะไม่เคย มันก็เลยทำให้ยุคนั้นน่ะพอย้อนกลับไปตอนนี้ท่านฟัง ย้อนกลับไปตอนนี้ไปดูตัวเองที่ทะลึ่งตึงตังตอนนั้นน่ะ กลายเป็นว่า รับตัวเองไม่ได้ กลายเป็นว่า รับตัวเองไม่ได้ครับผมไปนั่งดูคลิปที่แฟนคลับในยุคนั้นครับอัดมาแล้วก็โพสต์ลงใน YouTube อะไรแบบนี้ แล้วแบบ โหยรับตัวเองไม่ได้เลยอ่ะคือทำไมตัวเองทำเรื่องราวเลวร้าย ขนาดนั้นแต่ต้องวงเล็บไว้ก่อนว่ายุคนั้นไม่มีเรื่องการบูลลี่อะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ย้อนกลับไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีคำพูดหรือว่าคำล้อเลียนหรือคำแซวหรือคำอะไรที่มันค่อนข้างจะรุนแรงแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องขำขันกันเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ ได้จะดราม่าตอนนี้แต่ถ้าขุดตอนนั้นแล้วก็กลับมาพูดตอนนี้รับรองว่าเละฮะ โอ้ เหมือนมีน้องนักแสดงท่านหนึ่งที่เคยรังแก เด็กรังแกเพื่อนตอนเด็กใช่ไหมแล้วโดนขุดมาดราม่าเพราะว่าน้องเขาดังมาก ผมก็มีความเชื่อเหลือเกินว่าถ้าวันหนึ่งผม มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วโดนขุดขึ้นมาผมว่าคลิปนั้นจะทำให้ผมโดนดราม่าแน่นอนทุกคน มันโดนดราม่าแน่ผมมั่นใจเลยว่าถ้ามีคนขุดคลิปอะไรพวกนั้นที่เป็นการจัดรายการเก่าๆเนี่ย ก็แน่นอนว่าน่าจะโดนครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจแล้วเราพร้อมที่จะอธิบายเพราะว่าเราก็เติบโตมากขึ้นนะแล้วเราก็ยอมรับว่าตรงนี้ทุกวันนี้เราดูไปฟังเองเรายังรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราโปรเจกต์อะไรแบบนั้นออกมาหรือว่าเป็นสื่อที่พูดเรื่องแบบนั้นออกมาได้ยังไงแต่ว่าในยุคนั้นเองมันเป็นเรื่องความคลายเครียดของคนนะ ยุคนั้นที่เราอยู่กันเป็นยุคที่เศรษฐกิจไม่ได้ดีมากเลยนะครับแล้วก็ทุกคนมีความเครียดถึงขั้นที่จะเปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วนั่งดูคนคนหนึ่งพูด พูดไปเรื่อยอ่ะ แล้วมีความสุขในทุกๆวันนะนึกภาพว่า ผมสามารถมีแฟนคลับได้โดยที่หน้าตาผมไม่ได้หล่อเหลาฟันยังเหยินอยู่เลยมั้งตอนนั้นน่ะนะครับแต่ว่าทุกคนชื่นชอบผมนะแล้วก็รู้สึกว่าผมเป็นกำลังใจอะไรบางอย่างในชีวิตผมเคยมีการจัด meeting ของตัวเองแล้วก็มีคนมาเชื่อไหมที่มาเนี่ยไม่ใช่มีแค่เด็กผู้ชายนะมีเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำ แล้วก็ ทุกคน โหยหาไม่ได้ความหล่อจากผมหรือว่า ความอบอุ่นจากผมอะไรเลยแต่ว่า มาหาความสุขด้วยกันสิ่งที่มันทะลึ่งทะลึ่งนั้นน่ะ เด็กผู้หญิงทุกคนที่ยังเป็นเด็กๆด้วยซ้ำเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันทะลึ่งตึงตังในตอนนั้นนะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวคลายเครียดตามยุคตามสมัยแหละครับถ้าผมพูดตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ ทะลึ่งตึงตังมากเกินไปแล้วล่ะแต่ว่ายุคนั้นเองผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกดีอ่ะเป็นเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายในส่วนนั้นซึ่งคนไม่ได้ซีเรียสขนาดนี้นะครับซึ่ง ในยุคสมัยนี้ถามว่าดีไหมกับการที่ซีเรียสแล้วก็ ค่อนข้างจะมี privacy ในส่วนตัวมากขึ้น การพูดถึงอะไรที่มันไม่ควรจะพูดเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ยังก็ดีมากๆครับที่เป็นแบบนี้แต่ว่าแค่อยากจะอธิบายว่ายุคนั้นเองเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นซึ่งว่าใครที่ผ่านเข้าไปเข้ามาหรือว่าอยากจะไป search ย้อนหลังดูก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามันก็ตามยุคตามสมัยกันไป อ่ะนี่ฮะคือเรื่องราวเมาท์มอย แต่ว่าหลายๆคนก็ตามอันนี้พูดถึงเรื่องตัวเองเฉยเลยมันเข้าข้อไงนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะฮะบทความที่เอามานี่เขาก็บอกว่า มีอันนึงนะที่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปอ่ะเราจะได้เห็นตัวเองและได้รู้จักตัวเองในอดีตมากขึ้นครับถ้าย้อนกลับไปคุณจะเห็นอะไรบ้าง 1. อกหักพร่ำเพ้อ เรื่องราวเศร้าๆรูปคู่กับคน ที่ไม่ชอบหรือว่ารูปคู่กับแฟนเก่า status ที่บ่นรุนแรงมากๆรูปภาพทรงผมหรือการแต่งตัวในอดีต status ในการตั้งเป้าหมาย เช่น ปีใหม่จะลดความอ้วน จะงดแอลกอฮอล์แล้วนะปีนี้จะเก็บเงินแต่มาดูอีกทีนึงเป้าหมายนั้นยังไม่ได้เริ่มขึ้นเลยแม้แต่น้อย ผมเนี่ยเจอประจำเลยผมเนี่ยชอบตั้งเป้าหมายให้ตัวเอง ทุกวันนี้ แฮชแท็กเขาเรียกว่าอะไรไบออดผมก็ยังตั้งอยู่เลยนะใน Twitter อ่ะ ไบออดผมยังตั้งอยู่เลยเดี๋ยวผมเข้าไปดูแป๊บนึงนะ ไบออดผมบอกว่า ฉันจะเก่งขึ้นฉันจะหุ่นดีขึ้นผมมั่นใจว่าทุกวันนี้ผมเก่งขึ้นนะ แต่หุ่นดีขึ้นเนี่ยไม่เลย <laughs> ออกแนวแย่ลงด้วยซ้ำนะครับ ขนาดตั้งอยู่ในหน้าไบออด Twitter ตัวเอง X ตัวเองนี่ยังทำไม่ได้เลยนะครับ มันก็เป็นเรื่องราวของอะไรขำๆที่แบบว่าสมัยก่อนเรามีจิตและอุดมคติ เหมือนเดิมเฮ้ยแต่ผมเก่งขึ้นนะล่าสุดเนี่ยผมไปแสดงภาพยนตร์นี่ผมโดนตบมือแบบ แสดงดีอะไรแบบนี้เขาชมว่าแสดงดีเลยนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นจำได้ว่าเราแรกๆแสดงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ให้คนอื่นเขาแบกแต่ตอนนี้ก็มั่นใจว่า เราพัฒนาขึ้นในจุดหนึ่งแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาขึ้นตลอดไปนะ บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างครับเป็นนักแสดงเนี่ยเหมือนไม้แขวนเสื้อคุณถ้าเกิดว่าเขาเปิดโอกาสให้เราได้สร้างสรรค์งานของเราเนี่ยเต็มที่เนี่ยเราก็จะได้สร้างสรรค์งานเต็มที่แต่บางทีคนดูผลงานผมก็บอกโอ้ยพี่คิมไม่เห็นเก่งขึ้นเลยเรื่องนี้เล่นก็เห็นแข็งเรื่องนั้นไม่แข็งนี่แล้วทำไมเรื่องนี้แข็งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยครับบางทีเนี่ยเราเป็นไม้แขวนเสื้อครับเขาเอาเสื้ออะไรมาให้ใส่เราก็ทำตามแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดต่อก็ดีการกำกับก็ดีก็มีส่วนร่วมครับเพราะงั้นหลายๆอย่างองค์ประกอบมันถึงรวมมาเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวกันแต่ว่าถ้าถามส่วนตัวว่าตัวเองดีขึ้นไหมอันนี้มั่นใจในตัวเองว่าตัวเองดีขึ้นในเรื่องการแสดงแน่นอน ทำไมวันนี้ มีแต่พูดถึงเรื่องตัวเองไงถ้าผู้ฟังหลายๆคนที่เข้ามาฟังเพลงคงเบื่อแล้วก็บอกว่าเอ้ยทำไม MJ Kimmon พูดแต่เรื่องตัวเอง ระบายนิดนึงแล้วกัน <laughs> มันเข้าข้อเพราะพูดถึงเรื่องอดีตเนี่ยผมชอบมากเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฮะท่านผู้ฟัง ชอบนึกถึงเรื่องอดีตของตัวเองนะ แล้วบางคนก็ไม่ชอบที่จะพูดถึงเรื่องอดีตของตัวเองผมเป็นข้อแรกครับ ก็คือผมรู้สึกว่าอดีตทุกอดีตที่มันจะแย่มันจะเลวร้ายหรือไอ้ที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเคยพูดจาหยาบโลนทะลึ่งตึงตังเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามันเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันทำให้ผมเป็นคนใหม่ในวันนี้ได้รวมถึงใครหลายๆคนที่เคยมีเรื่องราวที่มันแย่มันเศร้าในอดีตอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่เจอเรื่องราวแบบนั้นอ่ะคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนใหม่ในทุกวันนี้ก็ได้นะถ้าคุณไม่เคยเป็นคนนิสัยเสียมาก่อนคุณก็จะไม่มีวันดีขึ้นถูกต้องไหมอย่างที่ผมพูดถึงเรื่องการแสดงเมื่อกี้ถ้าผมไม่เคยเป็นคนที่แสดงห่วยมาก่อนผมก็จะไม่แสดงดีขึ้นในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นทุกอดีตเนี่ยมีผลสำคัญหมดทำไมคนเราถึงให้ความสำคัญกับอดีตเพราะว่าอดีตเนี่ยมันคืออดีตไงคุณอดีตมันคือทำให้มีปัจจุบันถ้าไม่มีอดีตมันก็ไม่มีปัจจุบันและมันก็ไม่มีอนาคตเพราะฉะนั้น ให้ความสำคัญกับอดีตครับแล้วเรียนรู้กับอดีตเพื่อที่จะเป็นคนปัจจุบันและคนในอนาคตที่ดีมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอด3ชั่วโมงเต็มท่านผู้ฟังก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันทำงานแบบนี้ครับวันนี้วันศุกร์แล้วด้วยใครที่แบบว่าได้ทำงานแล้วไม่ได้หยุดวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์เนี่ยนะครับยินดีด้วยนะคุณใกล้จะได้พักผ่อนแล้วครับก็อย่าลืมหาเวลาให้ตัวเองเยอะๆครับเพื่อที่ตัวเองจะได้มีความสุขผสมปนเปกับสิ่งที่เราต้องทำทุกๆวันด้วยนะครับ Have a good day มากๆในวันนี้ MellowPop Check In และคิมต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับ
I love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน Jasmine Nika. ไม่ต้องเล่าว่าฉันแสนดี คิดว่าฉันจะซึ้งงั้นสิ โทษที